สวัสดีค่ะกลับมาเจอแกมที่ช่อง GamiiZ1 อีกแล้วนะคะ วันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องฝ้าฝ้ากระกระกันทุกคน มีความรู้สึกว่าเรื่องฝ้ากระเนี่ยเป็นปัญหาที่หลายคนกังวล โดยเฉพาะผู้หญิงวัย 30 อย่างแกม เพื่อนๆพี่ๆคนดูแกมหลายๆคนเนี่ยจะกลัวการเข้าคลินิกด้วย กลัวเจ็บด้วย กลัวค่าใช้จ่ายสูงด้วย ใช้อะไรมาฝ้ากระก็ไม่หาย ฝ้ากระจะมีอาการเข้มขึ้นด้วยซ้ำไม่ว่าจะเป็นตรงโหนกแก้มนะคะ หรือเป็นรอยดำปื้นๆ วันนี้เราก็เลยจะมาพูดถึงการดูแลฝ้ากระที่บ้าน โดยเวชสำอางคุณภาพสูงอย่าง
Mesoestetic cosmelan 2
ตัวนี้นะคะสามารถดูแลปัญหาฝ้ากระได้ด้วยตัวเองที่บ้านอย่างมีประสิทธิภาพแล้วก็ปลอดภัย ตอนเด็กๆเนี่ยเราไม่เคยมีฝ้ากันเลยใช่ไหมแล้วทำไมอยู่ดีอายุมากขึ้นมากขึ้นเราถึงมีฝ้าเยอะขึ้น ฝ้ากระหนาขึ้นเป็นแผ่นๆเป็นปื้นๆนะคะ อย่างแรกนะคะ แสงแดดและรังสี UV เนี่ยเป็นตัวกระตุ้นการผลิตเม็ดสีเมลานินมากผิดปกติ การเปลี่ยนแปลงของฮอร์โมนนะคะ อย่างเช่นการตั้งครรภ์หรือว่าการใช้ยาคุมกำเนิด การใช้ยาบางชนิดก็มีส่วนเกี่ยว ไม่ว่าจะเป็นยาชัก หรือว่ายารักษาฮอร์โมน ต่อไปเป็นสิ่งที่เราควบคุมไม่ได้นะคะ เกิดจากพันธุกรรมหรือว่ากรรมพันธุ์นั่นเอง สุดท้ายและท้ายสุดนะคะ คือการอักเสบของผิวเมื่อมีการขัดถูนะคะ หรือว่าแพ้สารบางชนิด คือเราไม่ต้องเข้าคลินิกนะคะ เราก็สามารถลดฝ้ากระได้ด้วย
Mesoestetic cosmelan 2
เป็นเวชสำอางจากสเปนที่ได้รับความนิยมในคลินิกระดับโลก เหมาะสำหรับการใช้ต่อเนื่องเองที่บ้านนะคะ โดยที่ไม่ต้องผ่านเลเซอร์ แล้วก็ไม่ต้องผ่านหัตถการ ถามว่าตัว cosmelan 2 ตัวนี้นะคะ เขาทำงานอย่างไร ส่วนผสมที่ใส่เข้ามาในนี้ที่ช่วยเรื่องฝ้ากระได้ดีมากๆเนี่ย อย่างแรกนะคะคือ kojic acid ช่วยยับยั้งการทำงานของเอนไซม์ tyrosinase ลดการสร้างเมลานินนะคะ คือช่วยให้จุดด่างดำจางลง ฝ้าใหม่ไม่ขึ้นซ้ำ2นะคะ phytic acid ช่วยผลัดเซลล์ผิวเก่าอย่างอ่อนโยน แล้วก็ช่วยยับยั้งการเกิดจุดด่างดำใหม่ แล้วก็เหมาะสำหรับคนที่มีผิวแพ้ง่าย azelaic acid มีฤทธิ์ลดการอักเสบนะคะ ลดรอยแดง ช่วยปรับให้เม็ดสีเนี่ยดูสม่ำเสมอขึ้น arbutin นะคะ จะช่วยยับยั้งการผลิตเม็ดสีเมลานินโดยที่ไม่ทำให้ผิวบาง และสุดท้ายนะคะ niacinamide หรือว่าวิตามิน B3 ตัวนี้เนี่ยคือจะช่วยปรับสมดุลผิว ช่วยลดรอยดำรอยแดง เสริมเกราะป้องกันผิวให้แข็งแรงนะคะ แล้วก็ไม่ไวต่อแสงด้วย คือรวมกันแล้วเนี่ยสูตรเนี้ยคือช่วยทั้งลดเม็ดสีนะคะ ปรับผิวใส แล้วก็เสริมเกราะป้องกันผิว ไม่ใช่แค่ลอกผิวแบบที่หลาย ๆ คนกลัว และถามว่า cosmelan 2 ใช้ที่บ้านใช้ยังไงคะ คือเวลาแกมใช้น้องคนนี้เนี่ยแกมไม่ได้ลงสกินแคร์ตัวอื่นเลย เราเน้นแค่แบบว่าโบกมอยหนัก ๆ แล้วก็มีวินัยในการทากันแดด ตอนแรกนะคะ คือให้เพื่อนๆเนี่ยล้างหน้าให้สะอาดนะคะ เสร็จแล้วทาครีม cosmelan 2 ก็ดูสภาพผิวเราว่าเป็นประมาณไหน คือใช้ได้เลยช่วงเช้าแล้วก็เย็นต่อด้วยมอยเจอไรเซอร์เพิ่มความชุ่มชื้น เมื่อเพื่อนๆรู้สึกว่าผิวเราเริ่มดีขึ้นนะคะ ให้ลดความถี่เหลือวันละครั้ง หรือว่าวันเว้นวัน ส่วนตัวแกมนะคะ วันไหนแกมใช้ cosmelan 2 ของ Mesoestetic แกมก็คือ ลดพวกงานสิว งานผลัดเซลล์ งาน retinol ตัวอื่นไปเลย คือลงแค่ moist ได้เลย แล้วก็กันแดด และสิ่งที่สำคัญมาก ๆ ที่แกมต้องเน้นย้ำสุด ๆ คืออย่าลืมทาครีมกันแดดนะทุกคน ก็เน้นครีมกันแดดที่มี SPF 50บวก PA บวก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 ทาไปเลยทุกเช้าเป็นสิ่งที่จำเป็นมาก เพราะว่าป้องกันการกลับมาของฝ้าด้วย ตัวนี้นะคะเป็นตัวหนึ่งที่คนพูดถึงเยอะมากในโลกออนไลน์ แล้วมีแต่คนชม แต่ว่าน้องเขาเนี่ยมีสิ่งที่เพื่อนๆเนี่ยต้องหลีกเลี่ยงนิดนึง อย่างแรกนะคะ คือเพื่อนๆควรหลีกเลี่ยงแสงแดดจัดๆในช่วงเช้า คือเป็นไปได้กันจะใส่หมวกแล้วก็ใส่แมสไว้เลย คือปิดหน้า อย่างที่ 2 อันนี้คือคนที่ใช้ cosmelan 2 เนี่ยจะเป็นอันรู้กันว่าผิวเนี่ยจะมีอาการแดงลอก มีอาการระคายเคืองในช่วงแรกนะคะ แกมถึงบอกให้เพื่อนๆเนี่ยโบกมอยส์เข้าไปเยอะๆ แล้วก็อย่าลืมทาครีมกันแดด เพื่อนๆคนไหนที่มีผิวแพ้ง่ายนะ ควรทำ patch test ก่อนเริ่มใช้ ทาใต้ท้องแขน หรือว่าทาตรงคอ ก็คนที่มีผิวแพ้ง่ายเนี่ยเริ่มใช้จากวันเว้นวันก็ได้ไม่ต้องใช้ทุกวันนะคะ คือแกมีความรู้สึกว่าเพื่อนๆจะใช้ cosmelan 2 เนี่ยมันต้องได้รับการใส่ใจเป็นพิเศษ เพราะฉะนั้นถ้าเพื่อนๆมีคำถามอะไรตรงไหนนะคะMesoestetic เนี่ยเขาจะมี specialist ที่ให้เราปรึกษาโดยเฉพาะ ใครมีข้อสงสัยหรือว่าไม่แน่ใจว่าเอ้ยผิวเราเหมาะกับ cosmelan 2 ไหมนะคะ สามารถปรึกษา specialist ได้เลย เพราะว่าหน้าเราทุกคนถ้าเราไม่ชัวร์อะไรตรงไหนอะเราถามเขาได้ สรุปสุดท้ายนะคะ ถึงแม้ว่าเราจะไม่ได้ไปคลินิกนะคะ แต่ว่าเราสามารถดูแลปัญหาฝ้ากระได้ด้วยตัวเองที่บ้าน แต่ต้องเลือกใช้ผลิตภัณฑ์ที่ปลอดภัยแล้วก็มีประสิทธิภาพนะคะ อย่าง Mesoestetic cosmelan 2 สรุปสุดท้ายถึงแม้ว่าเราจะไม่ได้ไปคลินิกนะคะ แต่ว่าเราสามารถดูแลฝ้ากระเองได้ที่บ้านโดย Mesoestetic cosmelan 2 ตัวนี้อย่างมีประสิทธิภาพควบคู่กับการใช้ครีมกันแดด ผลลัพธ์ที่ได้นะคะ ก็คือใบหน้าสว่างกระจ่างใสขึ้น รอยดำลดลง รอยฝ้าที่เป็นปื้นๆ ลดลงได้อย่างยั่งยืนนะคะ ก็เพื่อนๆลองดูได้เลยเดี๋ยวไงนะคะ พิกัดของต่างๆ อยู่ในคอมเมนต์ด้านล่าง เป็นตัวหนึ่งที่คนพูดถึงเยอะมาก หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์นะคะ ปกติแกมทำรีวิวเครื่องสำอางใหม่ๆ สกินแคร์ใหม่ๆตลอด ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตาม แล้วก็ฝากเปิดกระดิ่งการแจ้งเตือนช่องเราแกมด้วย วันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วยังไง เราเจอกันวิดีโอหน้า วันนี้ก็ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ